หรือใครของฮุนมาเน็ตได้ออกมาพูดนะครับ ล่าสุดนี้บอกว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยพร้อมเจรจากับไทยภายในเวลา1
นี่ นี่ไลฟ์สดละ
ชั่วโมงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไทยเนี่ย
ไลฟ์สดพอเลย
จะเอายังไงแต่ต้องไทยเป็นคนเริ่มก่อนแต่ว่าถ้าเราเจรจาภายใน1
เพจก็นี่แหละช่องผมเองนี่แหละ
ชั่วโมงก็พร้อมอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการบ่งบอกนั้นด้วยแล้วหรือว่าเป็นเทคนิคลีลาของทางเขมรทางรังสี
เอาเนี่ยผมคำนวณทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมเชื่ออาวุธมันหมดเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาไลฟ์สดเรื่อง
คนเราเนี่ยพอมันอาวุธหมดเงินหมดเนี่ยคุณเวลา
เสียงทีวีเข้าได้นี่
ก็จบ
โลโล
มีคนดูยัง
อย่างนี้เท่ากับว่าไม่บรรลุภารกิจที่ทางฮุนเซนเขาต้องการนะดิก็คือ
ยังไม่มีใครดู
ไม่ประเทศนี้มันไม่มีภารกิจแล้วนะคุณวิลามันก็คิดแต่ว่ามันจะทำอะไรที่แบบว่าจะเดือดร้อนชาวโลกจะโกงคนอะไรมันไม่สนใจแล้วมันก็สมคบคิดกับพวกชั่วเลยกัน นะไอ้อย่างสแกมเมอร์นี่คุณพัฒนาคิดดูเลยมันจับคนโยนลงตึกมันไปโกงเงินทั้งโลกเป็นลุกมาจากบัญชีเขาหมดตัว คนเขาเก็บเงินตลอดชีวิตอ่ะแล้วคุณไม่รู้ว่าไอ้คนพวกนี้มันจะมีแผนอะไร มันพกไอ้พวกจีนเอาได้มันก็เฮงซวยสุดๆแล้วไอ้สองพ่อลูกเนี่ยถูกไหมครับแล้วมันจะมีแผนอะไร ไอ้ในเมืองไทยอ่ะที่มัน